ฟัง30 30เลยครับ เดี๋ยวเพิ่ม การอะไรครับครับ สปาเกตตี้คาโบนาร่านะ30 30เลยครับ น้องอะไรดีครับ <laughs> ขนมปลาไหมขนมปลาเกาหลี เสาร์คนเยอะ เสาร์คนเสาร์คนเยอะ มาวันนี้
เอาด้วย เอาสปาเกตตี้คาโบนาร่าด้วย
สปาเกตตี้ด้วย เป็น60,000ขนมปลาด้วยไหมตัวละ20 บาทเลย30 30เลยครับ
ไอ้นี่ไข่นี่เขาใส่ในนี้เหรอ
ใช่ บางคนก็จะเอาไข่เหมือนข้าวต้มอะครับ
อ๋อไม่ใช่ไข่ลวกจี
มีขนมปลาตัวละ20 บาทเลยครับ จาง30เลยมาม่าเกาหลีสปาเกตตี้ต๊อกบกกี ทั้งหมด60,000เด้อ
ทำไมไม่จ่ายอ่ะ
นี่นะ โอกาสต๊อก2นะ30 30แล้วก็มาม่าเกาหลีสปาเกตตี้ต๊อกบกกี30,000 30,000เลย มีมาม่าจามายอนมาม่าโคจูจังมีไก่บอนชอนมีขนมปลาพูอปังขนมปลาเกาหลี30,000 30,000เลยครับ ครับเพิ่มพริกไหมครับ เพิ่มพริกไหม30 30แล้วครับมาม่าเกาหลีสปาเกตตี้ต๊อกบกกี เดี๋ยวอะไรดีครับ มันมีไก่บอนชอน30 30แล้วครับ ขนมปลาอันนี้ต๊อกบกกี
น้องอ้วนๆแบบฉันไม่ได้
ใช่ ต่อไป
ไม่ได้ใช่ไหมโอเค
แบบนี้นะ อัสสลามุอะลัยกุมครับ ร้านเชฟบ้านนอกนะอยู่ที่ริมเขื่อน มาร์เก็ตอยู่ ตรงท่าพญาสาย อยู่ใจกลางเมืองนราธิวาสเนี่ย ที่ร้านเนี่ยมีขายอาหารเกาหลี มันจะมีขนมปลาเกาหลีฟูออปัง สปาเกตตี้คาโบนาร่ามาม่าจามายอนมาม่าโคชูจังแล้วก็มีต๊อกบกกีแล้วก็ไก่บอนชอน จะมีอาหารเกาหลี มันมีอยู่ร้านเดียวในตลาดริมเขื่อนเนี่ย แล้วก็มีฮาลาลนะฮะตรงนี้เราคัดสรรวัตถุดิบมาที่มันมีฮาลาลให้ขายกับ คนบ้านเราแล้วราคาก็ไม่แพงนักศึกษาจับต้องได้เพราะพื้นฐานโดยปกติแล้วก็จะขายอาหารในโรงเรียนอยู่แล้วตรงนี้ก็จะเข้าใจเด็กวัยรุ่น ว่าต้องการแนวไหนอะไรยังไงเมนูที่เราคัดมาก็จะตอบโจทย์นักศึกษาได้ ราคาส่วนมากก็ไม่เกิน30 บาท เหมือนขนมปลาพัวปังนี่ก็ตัวละ20 บาทขนมปลานี่จะมีไส้ อันนี้จะอร่อยฮะต้องมาลองชิมดู เหมือนพวกมาม่าต๊อกบกกีพวกเนี้ยเราก็พยายามประยุกต์ปรับปรุง ให้มันเข้ากับ รสชาติกับ เด็กๆนักศึกษาจะไม่เผ็ดมาก เหมือนราคาก็ไม่แพงราคาในราคา30 บาท